1 สัปดาห์ผ่านไปกับการที่ไม่ได้สระผมร้านนี้นะคะเขาบอกว่าอยู่ทุกวันพุธถึงวันพุธก็ไม่มีคนวันเสาร์อาทิตย์ก็ไม่มีคนวันไหนก็ไม่มีคนสะดวกค่ะมาได้เลยค่ะเป็นส่วนตัวเป็นอย่างยิ่ง
โอ้ร้านนี้ไม่มีที่นั่งเลยอ่ะ
โอ้ยโล่ง
มีแต่ที่นอน
วิกหรือเปล่านี่ไม่ใช่วิกค่ะผมจริงค่ะ
แล้วที่อะไรจ๊ะ
ผมปลอมค่ะ เนี่ยยืนไปไม่มีงานทำเนี่ยดูดน้ำกันร้านคนก็ไม่มียังจ้างพนักงานมาตั้งเยอะใครอยากออกบ้างคะ <laughs> ลืมทาครีมเลยรีบออกมาเพราะว่านานๆตื่นเช้าทีนึงแมวดำกระโดดข้ามโดเนื้อเซรั่มทาบำรุงก่อนเพราะผิวเรามีอยู่หน้าเดียวโซไม่เห็นรูขุมขนว่าหน้าสวยจริงอย่าให้ผมสวยกว่าหน้าคุณวิทย์คะพร้อมแล้วค่ะ อ๋อไม่ได้คลอดลูกค่ะถ้าเป็นหมานะต้องถึงขั้นโกนหัวอย่างเดียว เป็นสังคังสังคตังอย่างแน่จริงโดดขึ้นมาสิถ้าเป็นแมวที่บ้านมันฉลาดมันโดดแล้ว
อ่ะเอาแม่ดมหน่อยสิดม
โยกิเป็นหมาตาสองสีนะคะแต่เนี่ยมีสีดำอย่างเดียว
เป็นไงโยกิ ได้กลิ่นปลาเค็มไหมลูก
ปลาเค็มอะไรลำปลาหมึกสามรส
รู้จักจะมีรสเดียวนะรสเปรี้ยวกับเค็มสองรส
พอกินอาจจะได้3รสเพราะมันจะได้ขมคอด้วย
อ๋อเหรอ ผมขอ
อันนี้คือสภาพหลังสระผมเป็นคนผมเยอะอยู่แล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมขาดไม่สม่ำเสมอตั้งแต่ผ่าตัดกระเพาะก็จะมีการแบบว่าผมขาดเพราะเราขาดโปรตีนได้ทำคีโม
เอามาให้ยืมมีทั้งสองตีนนะ
อะไรคะไม่รับค่ะหน้าได้รับการดูแลอย่างดีส่วนผมช่างแม่งมันค่ะ หลายคนบอกว่าMadamPam มาใส่วิกทุกวันหนักหัวหนักหัวกูค่ะไม่ได้หนักหัวใครนะคะเสื้อแฟนคลับซื้อให้จากช็อป limited edition ที่โรงเกลือ
ดูนู่น
อะไรอ่ะ
ข้างหลัง
ตายแล้วใครเอารูปปั้นเด็กซีอิ๊วขาวตาเด็กสมบูรณ์มาอยู่ข้างหลังเหรอ
อันนั้นมันเชิญนะนี่เด็กสมสู่
เด็กสมบูรณ์ <laughs> ย่อใหม่
เป็นพี่สมบูรณ์
เริ่มจากกลางกระบาลก่อนเลยนะคะไม่ต้องถามนะคะยี่ห้ออะไรเพราะว่าเขาไม่ได้จ้างรูดค่ะ2 3ตักมาอีกช่อหนึ่ง1 2 3จะได้หายสงสัยทำผมทรงMadamPamเนี่ยเขาทำกันยังไงเมื่อเราได้หงอนไก่แล้วเราก็หวีสางฉีดสเปรย์ผมทรงนี้มีมูลค่านับล้านสร้างชื่อเสียงให้MadamPamทรงนี้ได้บัญญัติแล้วว่ามันคือทรงMadamPamเท่านั้นเนี่ยจะแสกกลางก็ได้แสกข้างก็ได้
แสกหน้าได้ไหมจ๊ะ
อ๋อเรื่องของมึงเลยค่ะเอาอะไรมาตีอ่ะ
ลูกน้องเยอะแยะแล้วหายไปไหนหมดทำไมเธอทำคนเดียว
อ๋อทำไม่ถูกใจกูค่ะ สวยป้าคุณวิทย์
สวยจ้า
เนี่ยเรียกเมียเหมือนเรียกแม่มีแม่ <laughs> ผัวเป็นเพื่อนก็ผมทรงนี้แหละเขาเรียกบัญญัติว่าผมทรงMadamPamนะคะตอนนี้เนี่ย พอใจยัง พอใจยังวิกิพีเดียนะคะกรุณานะคะไปตั้งเลยค่ะทรงนี้คือทรงMadamPamนะคะหัวทุยเท่ากับMadamPam